ฮัลโหล สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน ตอนนี้เราอยู่กับช่อง PYB Finland Channel คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมก็ศรีธัญญาขึ้น สู่มื้อสู่เว็นนะครับผม มื้อนี้กะเป็นมื้อที่ 3 แล้วนะครับผม ที่เราอยู่ที่เชียงราย พูดอะไรล่ะ
เสียงอยู่ไส
เสียงอยู่นี่จ้า
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ฮัลโหลเพื่อนบ้าน ไฮ เห็นบอ เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านถ่ายคลิปอยู่ เห็นบอ ไปลอยนั่นนะ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
เห็นเพื่อนบ้านฉันบ่จ้า เพื่อนบ้านคือย่างกะเผลกกะเผลกกัน
โอ้ย
ได้เลขว่าเมื่อคืนน่ะ
บ่ บ่ได้
ครับ
โอ้
ตาเอ๋ ตาเอ๋
เซฮัลโหลเพื่อนบ้านพี่น้อง
เด็กคนนี้ที่ว่า
โอ้ย สมหวัง I love you ฮัลโหล สวัสดีจ้า คุณ สวัสดีจ้าก่อน ทุจ้า พนมมือขึ้น พนมมือขึ้นลูก พนมมือขึ้น สวัสดีค่ะ อ่ะ จุ๊บพ่อยัง จุ๊บพ่อ พูดสู่พ่อแล้ว โอเค พ่อพูดสู่หนูด้วย วันนี้สมหวัง I love you จ้า เมื่อคืนนี้คุณแม่โพสต์ว่าอะไรนะ เมื่อคืนนี้โพสต์ว่าอะไรอ้วน
อวสาน
อวสานโตเกียว เพราะว่าอะไรไม่รู้ไหม เพราะว่าเป็นประจำเดือน เป็นเมนส์ว่าซั่น ภาษีวา เป็นเมนส์พะนะพี่น้อง อาบน้ำออกมาวางไหน ยินดีด้วยคุณได้รับรางวัลว่าซั่น เป็นประจำเดือนพะนะ สมหวัง I love you ปู่บ่ซอย ปู่บ่ซอย เพื่อนบ้านมาหาแล้ว
ใส่ลูกวะ
เพื่อนบ้านมาหาแล้วพี่น้อง เป็นประจำเดือน เบิดสิทธิ์ถ้าคิดฮอด สมหวัง I love you ด้วยทำทายบูจัก อันนี้วิวพี่น้อง วิวคืนที่ 3 มื้ออื่นกลับบ้านแล้วพี่น้อง มื้ออื่นกลับบ้านแล้ว พรุ่งนี้กลับบ้านแล้วจ้า พรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว พรุ่งนี้กลับบ้านแล้ว มื้อเดินทางกลับ โอ้ย จุกกระโปกเนี่ย มื้อเขากลับบ้านกันแล้วพี่น้อง มื้ออื่นบินบ่าย 3 จ้า พรุ่งนี้บินบ่าย 3 จังหวัดเชียงใหม่ บินที่เชียงใหม่ ขึ้นที่เชียงใหม่ เลยบ่บรรยากาศ เสียงรถข้างหลังมาเลย ให้เจ้าขึ้นดีๆ เด้อ อ้ายเอ้ย บ๊ายบาย กำลังพากันเก็บของพี่น้อง ตุตะ อีสิเลย ตุเลอีสิเลย เฮ้ย ปูจู กินมีไฟยังวันเนี้ย เช้านี้กินมีไฟยังไหม น้องไปยิ้มไหม
เออ นอนบ่อิ่ม
น้องไปยิ้ม มื้อเช้าเด็กก็ให้
เมื่อคืนนี่หัวว่าสั่น เพิ่นนอน
อ่ะ กินมีไฟอีสิกันจ้ะ จัก อุ้ย ดีปาก เอานมไหม มามัมไหม มาไหม กำลังเก็บของ คืนหนึ่งเธอพี่น้องจะไปชั้น 2
เขาย่างกลับทางเก่าบ่ เขาย่างกลับขึ้นไปนี่บ่
เธอขึ้นย่างตรงว่าไงวะ ตรงลึกๆ ขึ้น
โอ้ย บ่นะ
ต่อมาเอา
เอารถมารับรถ เอารถมารับเลยจ้า นี่เลยขึ้นไม่ได้ ยัง
เสียไปไว้ซ้าย
คิม เอายาละบัดนี้
เอายาละบัดนี้
ยาละบัดนี้
เขียนว่ามันเขียนของให้เลยเอาแค่นั้นมา
เขียนของง่ายคือหยัง
เพราะว่า
มาตามมา
หากันเลย
พามาพามา
อ้าวตดใจกันนะตดใจกันนะ
จะเอ๋ จะ จะเอ๋
ไปที่มอ
นี่ใครเนี่ย จะเอ๋
ไปที่มอ
โอ้กว่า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  มานอกมา ฮึบโอ้กว่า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  กว่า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 แม่หนูเป็นไร แม่หนูเป็นเมนเหรอ หนูก็ไม่ได้น้องเลยหนูก็ไม่ได้โตเกียวเลย หนูก็ไม่ได้โตเกียวทาวเวอร์เลยเนี่ย พูดเขาอยู่กับพวกโจยูเวิร์ดเศร้าปีใหม่คนจีน
เราอย่างลูก เราอย่าง
นั่งลง กระตุกกระตุกลิ้นตู่โอ้ยลิ้นตู่อีโซลิ้นตู่
มีแล้วผู้หนึงนั่นปล่อยเดือนนี้ปล่อยได้เลย
นี่ก็
เดือนเดียวเขาก็นอนกันเดือนเดียว
นี่ก็ลิ้นตู่
บอกเขาปล่อยอยู่บอกเขาก็บอกให้อยู่นี่นะว่าปล่อย2 เดือน
โอ้ย
ปล่อยเลยโหลดบาทละปีเลย
เขาก็ปล่อยเดือนเดียวแล้วก็
นอนมาอิ่ม นอนไม่อิ่มเพราะว่าพาตื่นแต่เช้าเพราะว่า
เขาก็นอนกัน
ต้องเดินทางไปเชียงใหม่วันนี้ นอนที่เชียงใหม่คืนนี้จ้าเพราะว่า
น่าบ่ได้
พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าแล้วก็จะได้เดินทางไปขึ้นเครื่องที่จังหวัดเชียงใหม่เลยใกล้ๆบ้านใกล้ๆใกล้สนามบินเลยอารมณ์ดีๆขาลงมา
เก็บมือเอาเอาเก็บมือแล้ว
แต่ว่าไอ้หญิงนั่นมีผู้หนึงแล้วปล่อย2 ปีพุ่นแล้วจังได
เฮ้
แล้วปล่อย2 ปีแล้วแล้วจงได้เลยตอนนั้น
เอาจะขึ้นไปลูกเอ้ยอสุรีล่าหลายจ้า
มามามาพ่อต้องไปแล้วมา
เฮ้ย
มามานะ
นั่น
เสียงอะไรเนี่ย
ตั้ม ตั้ม หืม
เนื้อ
ตั้ม
ไลฟ์สดค่ะ
ตั้ม
สวัสดีค่ะ Good morning Good morning Good morning
เฮ้ย
Hey Hey Hey
แม่ลูกผูกพันเสือสีเหลือง
กับกระรับกับแก่กับกับกระรับกับแก่ ฮะ ฮะ
อย่าเอาไปย่าน
นี่ยังของแก
จะเป็นยังมือเพิ่นนอนบ่ซืน
อย่าเอาไปเพิ่นย่าน
ดึงออกให้นะอยู่นี่ซ้ายอันนี้
มาแม่ดึงให้
นี่นี่
เยี่ยมตา
เร็วเร็วมาอยู่
มาแม่ดึงให้
เด็ดให้
เมื่อคืนนอนตีสองพี่น้องเมื่อคืนนอนตีสองกว่า
มา
โอเค
แม่ดึงออกให้เลย
ตอนนี้8 โมงเช้าแล้วจ้ะ9 โมงเช้าแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องค่ะ
เอาหน้ากี่เขามีของ9 โมงครึ่งเด้อ
แม่นบ่ไปที่ละปะ
นี่เนี่ย
9 โมงหรือ9 โมงครึ่งเอา
แม่มาผมให้แม่มาผมให้
คือเป็นข้าธนู
9 โมงหรือ9 โมงครึ่งเอา
คือเป็นข้าแท้
เอาหนูมัดสั่นแล้วอันนี้
แพ้อันนั้นคักอ่ะ
แพ้แชมพูบ่
บ่แม่นแพ้สเปรย์
หนูมัดให้แม่นะ
แพ้สปี
กับกับกระรับกับแก่
เอาลงมาเขาสิมัดผมให้นั่น
ไหนไหนไหน
นี่เอามัดนี่ นี่นี่
ป้าคือเมื่อกี้เขาจะปีกันเรื่องกับมองเสาเด้วยขอลอง
บอกอยู่ว่าไผจะไล่ว่าซั่นป้ามึงเบิ่งเฟซบุ๊กกูยังปิดกันหาบ่ เพจกูแม่
แล้วก็คืน
เออเดี๋ยวมันก็เริ่มขึ้นซ้ำกันกับของฉันล่ะคอยไต่ขึ้นตะลอยมา
กับกระรับกับแก
ตะเกาไล่ขึ้นนะพันปึ๊บปึ๊บไปโหลดนะ
พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
คอยไต่ขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
ตาสิบ
คาดว่าประเด็นคนพื้นพันอยู่นี่แหละครับปุ๊บก็ขึ้นประเด็นนี่แหละ
นี่ดูบรรยากาศค่ะ
เอาตัว บอมันเริ่มนับ
นี่นะลูกมั้ย
10 มาที่จะเอา10 20ไปนะ
นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ
อะเรื่องดังคนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ไม่เข้าตา
แล้วก็
ตอนจะเอารถมาหาเมียเจ้าเด้อ
ในว่า
เอาลงมาโหลด
ไปย่างไปก็ได้
เอารถมาหาเมียเจ้าเอา
ครับ
ย่างขึ้นไปน้ำกันก็ได้นี่
อย่ามายางของด้วย
เห็นต่ำยุดชื่อต่ำมามามา
เฮ้ย ไม่ต้องกลัวลูกวิ่งเลย
มาเร็วมามามา มามา มามา
นั่นเขาเป็นบอล
นี่ลุยฐานดูสิก็มันสีลมมันเป็นเนื้อนี่หนังอยู่ครับ
มามามา
ใช่ไหม
มา
อะไรจ๊ะ
น้ำเราใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยอย่าเพิ่งไป
เออไปรอใกล้ๆ
เขามาเอาให้ใช่ไหมหนู
จ้าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
โอเค
มาส่งกับมาเอาให้แน่ใช่ไหมกระไรที่
เอาให้เขามาเอาอ่ะ
เออเอาไว้เอาไว้หันกันสักกันตีล่ะ
มาของหนูวะเอาไปไว้กับพี่หน่อยนะ
หนูขึ้นมาได้เด้อมันเนิน หนู
บอยครับ
ขึ้นจ้า
กระเป๋าเอามา
ไปโหลด
ไอ
นี่ลุย้
ลูกกูได้จูก็ใจจุดเลี้ยงเออเฮ้อใช่ปะ คอยอยู่หอบก็ไม่อยู่อีก
หวดแล้วนี่ลุยเอ้ย เฮ้ยมี
อุ้ยไรชาบ่นานา เป็นขันเป็นขันอ่ะคือสวยแท้
เป็นรุ่น
ฮะ
น้องไปกินมาว่าจริงดี
เอาบอก
กินข้าวเช้ากับตุรุตระตุรุตระตุรุตระโอเคกินเองค่ะ โอ้ ข้าวผัดพี่น้อง อาหารเช้า อากาศเย็นสบายตอนเช้าไม่หนาวจ้าเอาเสร็จละคนเสร็จละ พี่ยุ้ยปวดขาเลยปวดยุ้ยพี่น้อง อามัม โอ้กินเองเก่งจังเลยตบมือเก่งจังเลย อ้ำ อ้ำขี้โพหนู
นั่งใส่นั่งนี่หรอ
นั่นนี่ก็ได้
ดูโอ้ลูกย่านย่านลูกย่าน
<laughs> ย่านลูกย่าน ท่านนะ
เดี๋ยวหนูจะไปยืน
ถ้าว่าเอาน้ำไม่รู้เอาน้ำส้มยังไม่รู้เลยด้วยนั่น โอ้
เฮ้ยป้าอร่อยใช่ไหม
ตอนแรกไม่กล้ากินไม่รู้มันคืออะไร
โอ้ยมีประโยชน์ค่ะ
ไม่รู้ว่าคืออะไรก็เลยแบบไม่กล้า
บ่ได้น้องโตเกียวซ้ำเป็นเม่นซ้ำประซานพี่น้อง สมหวังไอเลิฟยูจ้า ทิชชู่ไหมนี่ กินดีๆกินดีอ่ะกินเอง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 กินได้ไหมแครอทไหมนี่นี่แครอทนี่ กินแน่บ่กินแน่พี่น้อง ตามธรรมชาติ ตามธรรมชาติจ้า อันน้ำส้มไม่ลงเนี่ย เออ มีหลอดบ่
อร่อยเนาะ
แต่เราวิวไม่เหมือนกัน ต้องโทรมาถาม
แต่เก็บให้หน่อยนะ
ลูกบิ๊กขึ้นรอยให้มือนี่ขอบคุณครับผมมือนี่เป็นนายกอบต กินด้วยจ้าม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 าเร็วๆมากินกับน้องนาริตาเร็วๆ ตื่น8 โมงเช้าจ้าวันนี้
หนูเล่นเหรอลูก
เป็นยานเหยียบเป็นยานเหยียบยาน
อ๋อขอบคุณค่ะ
อร่อยไหมบ่
ไม่มีค่ะ
ถามเพิ่นบอกในนี้หลอดอยู่ไหน
หลอดมีไหมคะ
มีหลอดไหมฮะ
พ่อกินไหมพ่อเอาอะไรไหม
กินก่อน
ขนมปังไหม
เดี๋ยวจะไปกินให้ลูกกินก่อน
เฮ้ยเก่งอ่ะ
ขอบคุณครับ ผมจะมากินข้าว
อย่าฝากให้กินด้วย
เสียง
แม่ก็หม่ำอ่ะมาหม่ำ
มาหม่ำแม่
อร่อยมาก
โอ้
อืม
โอ้เฮียแล้ว โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย บรรยากาศอยู่นี่ก็ดีนะทุกคนเดี๋ยวจะหมุนให้ดู เดี๋ยวหมุนให้ดูบรรยากาศจ้า
เอ๊ะได้บ่ละแปลง
บรรยากาศอ้อมๆจ้า
จำไปแบบแปลงเหรอ แต่ว่าเอ้ยเอาไว้ในกระเป๋าข้างนอกอยู่สีส้ม
ข้าวโพดว้าว กินลูกกินลูกยังไงโอ้ยหน่อย
อ่าฮะ อีพ่อคือบ่ใส่คือลูก อีพ่อบ่มี
ใช้มือขวาค่ะคนเก่ง ไปตามความตะวันป้าพายไป
ฮะ
พี่น้ำปลาหรือเขากินในสิ
พี่น้ำปลาก็น่าจะมีนะ
อันนี้อะไรมันคืออะไรเนี่ย อ๋อเออตามไม่เห็นนะ อาจจะกินอีกไหมคะ โอ้เอาไข่เจียวรู้แล้ว นาริตามองไข่เจียวตั้งนานเนี่ยโอ้โหดูซิดูซิกินยังไงไข่เจียว ไข่เจียวลูก อ้ำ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 อือ เอาคำว่าเกียร์กินน้ำส้มมาลูกไหม กินน้ำส้มมา ดูน้ำส้มพี่น้อง
เอาไหม ทานเป็นผลไม้
มันแข็งเกยหรอในตา
มันคือบัวหิมะ อร่อย มันกรอบกรอบ
อ๋อบัวหิมะเหรอ
ตอนแรกก็ไม่กล้ากิน ได้ชุด
ชุดสวยอ่ะคือเจ้าของอ่ะ
2,000
มันก็สวยนั่นแหละค่ะ
แต่ผ้ามันนุ่มๆ
สวยสวย
ว่าจะซื้อให้นาริตะมันไม่มี มีแต่แขนสั้น
มันหน่อยบ่มีหมวกกันหน่อยบ่
หมวกน้อยๆไม่มี ดูแล้ว ของนาริตะมีแต่แขนสั้นเนี่ยใส่ย่านหนาว
เดี๋ยวว่าไปพ่อมือตามเรื่องหมวกกันเลย
<laughs> เราลงไปน่าจะเจอ
ต้มอะไร
ไม่มีตัวมาไหน ที่น้ำปลา
เดี๋ยว
ที่มาติลูกก็กินหน่อยเถอะ
คุณพ่อ
ฮะ
ไม่กิน สอบยังมั้ง มันก็บอกให้ไปใช่ว่าอยู่เพื่อน
ได้แล้ว
พี่ชายจะกินกาแฟ
ไปนั่งตากแดด ว่าหนาวจะได้ แดง หืม เออ อะ
เอาอีกคำหนึ่ง ว้าวเลยว่ะ เขาพัดมาหลายหมื่นแล้วไง ให้ตา ป้าดูไปเลยจะเบิดแล้วลูก กินจะได้ไปขี่เรื่องรถ
ดีเลยบ่ ที่เมืองบ่อยพอมันเป็นอะไรน้ำส้มมันเป็นน้ำส้มคั้นไม่น้ำส้มยัง
สมครับอะไรวะ บ่100%หรอก
ไม่ร้อยใช่ไหมอันนี้เป็นขวดเลยมั้งอันนี้เหมือนเป็นขวด พอแล้วลูกพอแล้ว
บ่แล้วเดี๋ยวเธอมันเห็นว่าที่ไหนกินหมด แบ่งให้ นิดเดียว
คนสวยทานข้าว
<laughs> ดูน้ำส้มหมดเลยแก้วเดียวเกลี้ยงตับ
โอ้เก่งมาก
เก่งยังเลยเย้ อ่ะปรบมือปรบมือค่ะปรบมือปรบมือนะปรบมืออ่ะเย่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  บัดนี้พ่อจะกินได้บัดนี้ลูก ข้าวผัด เขาเก็บแล้วประเด็นเขาเก็บแล้ว
VIP ไปเร็ว
<laughs> นี่รู้จริงยังอ่ะเอาพาดบอก เอายังตัวอยู่ตัวดังปุ๊ เผ็ดอันนี้เผ็ดมึงไงมันเผ็ดอยู่
ไหน
ไม่เจียวมั้ย
อืม แล้วลงมา
ไม่เห็นว่าที่ก็ติดรู้นะ
บัว ไม่รู้กันอาจจะมีไหม
ใช่จิตเตบอก ตรงนี้
เจเจคือว่าจะมารับบ้านไปบ่
อ่ะ ไม่มาไม่เกินเที่ยงมาบ้านดอกไม่เกินเที่ยง นู่นที่เจ๊จะมาไม่เกินเที่ยงไม่ทันหรอกเนาะ เฮียไหม ตัวเขาอยู่แล้วแบบจุยฟง
ก็ไปจุยฟงที่ล่ะไปเจอกันจุยฟงที่ล่ะ
นั่นแหละ
ใช่ไหม
เขาจะเรามาฝาก
นั่นจะมาเจอจุยฟงกันบ่ จุยฟงกันแหละ
ร่องขุนเคยไปแล้วจ้า วัดร่องขุนเคยไปแล้วพี่น้อง
รอรอรอรุ่นหมอปิ้งหมูกระทะ
โอ้ย
<laughs>
ไม่พูดเอ็นอยู่ยังพูด
ยัง
โอเคไอ้ตาน่ะ
อืม
ยังพูดเพิ่มขึ้นอ่ะ
เอาจารย์แม่คุณพูดบอก
อืม
อืม เอามาหรอ รุ่นหม้อกระทะนะพี่น้องเด้อ หม้อกระทะไฟฟ้า กระทะย่างก็ได้ชาบูก็ได้พี่น้อง
อืม นี่
สมาชิก2,000แล้วจ้า สมาชิก2,000คนแล้ว3,000คนแรกสิได้รุ่นหม้อกระทะไฟฟ้า20รางวัล เงินสด1,000 บาท10รางวัลเงินสด500 บาทอีก10รางวัลจ้า รอบแรกคนที่รุ่น ของรางวัลหลากหลายแบบนี้แล้วยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่อีกนะคะ2ต่อที่ผู้ใดเข้ากลุ่มก่อน
นี่เขาดีนะ
โอเค
แต่ว่า3 ถึง 5อย่าง3 ถึง 6อย่างสินะ
โอเค 3,000 คนแรกก่อนนะคะ
นี่บอกกันเอานี่ก่อน
แต่ว่า พี่น้องเด้อผู้ใดถ้าซื้อตั๋วก่อนจะมีสิทธิ์ลุ้นหลายสเต็ปกว่า
แมนคือมีสิทธิ์ลุ้นทุกอันเลยแต่ถ้าเกิดซื้อก่อนก็คือได้ลุ้นแรกรอบแรกก่อน
แมน รอบ 3,000 จะรุ่นรอบ 3,000 แล้วก็จะรุ่นรอบ 5,000 อีก นะคะถ้าผู้ใดซื้อตั๋วเข้าก่อน 3,000 คนเนี่ยคือ จะมีสิทธิ์ลุ้นประมาณ3เทื่อ อย่างแรกถ้าเกิดว่าเจ้าได้หม้อกระทะไฟฟ้าหม้อกระทะเนื้อย่างแม่นบ่ อันที่สองมันมีรางวัลอีกถ้าเจ้าได้อีก เจ้าก็รายชื่อเจ้ายังมีสิทธิ์ลุ้นโรงสีข้าวอีกนะคะ ตอนนี้สมาชิก 2,000 แล้วนะคะ 3,000 คนแรกด้วยพี่น้องฝากเขากลุ่มเด้อ ซื้อตั๋วยังไงเดี๋ยวปักหมุดให้ค่ะ เดี๋ยวปักหมุดให้เด้อ
เพื่อน ทางลูกทาง
เอาแนวห้องเรียกว่าไงนี่
ห้องอย่างวิ่นแล้วมันเอาหัวเอา
ถ้าอยู่มันแห้งอยู่
ผัดมันเป็นยังดอก
มันไม่น่าเปียก อ้าว น้องน้ำ
จองแล้วนะบอก
ฮะ
จองแล้วนะบอก
น้องน้ำมี ยัง น้องน้ำมีอันใดแนะนำบอ โรงแรมที่พักแนะนำไหมอยู่เชียงใหม่
หน้าแบบคนมาเที่ยวเนาะ
อยู่เชียงใหม่ คือเอาแบบว่าไม่เอาในเมือง ไม่เอาในเมืองแล้วก็ไม่เอาแบบว่าไกลไกลจากในเมืองมากเพราะว่า
งั้นก็นอนอยู่ข้างสนามบิน
อยากเอาแบบชานเมืองที่แบบว่าบรรยากาศที่ดี คือไม่ไกลมากเพราะว่า มืออื่นเขาจะขึ้นเครื่อง เขาก็ต้องไปเช็คอินเอเขาบ่าย 3เท่าไหร่นะเอ บ่าย 3เท่าไหร่นะ บ่าย 2 ครึ่ง บ่ายโมงครึ่งเขาต้องไปหอด สนามบิน พรุ่งนี้ประมาณบ่ายโมงนะคะเขาจะไปหอดสนามบิน น้องแกมรีวิวอันกาแฟนาริตาเป็นทหารค่ะ
นั่งขาย
พี่เบิ่งแล้วบอก นั่งขายพร้อม
เอากาต้มเอาห้องอะไร
นั่งเอาไปกินแล้วนะเอาไปขาย
เพราะมันเอาแปะ
ตัว100 บาทจ้า
ใช่ปะ น้ำกูบ่มีเหรอเดี๋ยว
ฮะอันนั้นไหม
น้ำเดียว น้ำเปล่าก็ได้ หลอดมีอยู่เอาน้ำมา ไปเก็บพื้นให้ ใส่ไม่หลม
ใส่ไม่หลม
ใส่ไม่หลมปะค่ะ
มึงที่จะใส่ไม่หลม
หนูใส่ไม่หลมป่ะหนู
มึงต้องใส่ชุดอาม่านะ นี่ไงน้ำนะ
เวตตะเวตตะ
อ๋อซื้ออย่างนี้
กินอะไรบ้าง
ภูเมฆตะวันบอก
ตะวัน ตรงนี้เขาเรียกแม่สลองอะไรนะ
ได้ไหมคะลอง
แม่สลองแต่ว่าแม่สลอง
อืม
ไม่รู้แต่ว่า ลองได้มาแล้ว
จริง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  อุ้ยยังไงลูก อิมาเดนอ๋อ no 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 no
ล้างใช่ไหมมัน ล้างละ
ทำล่างนะหนูเจ๊ทำล่างนะ ไปเก็บไว้เลย อย่ามันเหยียบล่างจะไม่จะเป็นห้อย พักแถวอะไรนะ
เดี๋ยว
นิมานโรงแรมเลือกเยอะ เหมือนม่อนแจ่มเลยจ้าเขาบอก
ที่ไหน
นิมาน
นี่มานเหรอ
นิ
เป็นที่ติดจกตามากเลยไม่ได้จองยังล่วงหน้าเลย
โอ้ยแต่ก็มากกับเพื่อนหยองเทียวหนู
ไปแบบลุยๆพี่น้อง
ไม่ชอบจองจ้ะมันไม่ตื่นเต้น
ตื่นเต้นว่าจะมีที่นอนไหมบอก
ไงไม่ค่อยตื่นเต้น เบรุ่น
ถึงบ่
ทั้งนี้ซื้อหมูกับผักรอกระทะเดียว
ซื้อล่ะไปนครพนมซื้อล่ะฉันเอาห้องให้พวกเธอดูวิว
เห็นแต่หลังคา
วางไง
ก็ไปจองแรมแบบว่าดูวิวพี่น้องเห็นแต่หลังคามันบังไหม
วิวไม่ต้องกลัว
บ้านเนี่ย แบกกระเป๋ากันไปตายไปเนี่ย
มันไปกันครับ
แทบไม่เหลือเพราะทางหนีไป
อย่าเล่นอย่างนั้นลูกอย่าเล่นอย่างนั้น
เอาเจ็บเลย เอาน้ำไหมเนี่ย
อะไรนะ
น้ำ
โอ้
ไปเลย จ้า จ้า จ้า
เอาน้ำเปล่าไหม
เอาไปเอาไปเอา
เอาเนี่ยขวดเท่านี้
เอาน้ำขวดดีกว่า ไอ้พามีน้ำนะ
บอสจ๋า เอาน้ำขวดกันเลยนะ
โอเคพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขออนุญาตปิดไปเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันฮอดเชียงรายก่อน
อีกหนึ่งขวด
มื้อนี้เดินทางไปเชียงราย มื้ออื่นบินกลับบ้านจ้า สวัสดีจ้า